สวัสดีครับวันนี้ช่องปืนยิงปลาช่างเกตนะครับวันนี้ มาถ่ายงานลูกดอกหัวพอกนะครับผม เป็นสี่มิลสองนะครับ ยาวสามสิบห้าเซนนะครับผมเงี่ยงบนนะครับ ล็อกบนครับ ล็อกล็อกบนครับเกาะบนนะครับผม อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานหลุดจองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ก็สินค้าพร้อมส่งเลยนะครับลูกละแปดสิบห้าบาทนะครับผม สินค้าตอนนี้มีพร้อมส่งสามลูกนะครับผม เป็นงานหลุดจองครับสามลูกล็อกบนหมดเลยนะครับ ทั้งสามลูกเลยนะครับ เป็นเงี่ยงล็อกบนเป็นผูกท้ายนะครับ เป็นหัวพอกครับผม สามสิบห้าเซน เหล็กหนามิลสี่มิลสองนะครับ ลูกละแปดสิบห้าบาทนะครับ ก็เก็บปลายทางได้นะครับหรือว่าโอนก่อน ก็คิดค่าส่งนิดหน่อยนะครับผมไม่แพงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูช่องผมอยากได้นะครับ มีงานหลุดจองคือว่าลูกดอกนะครับลูกดอกยิงปลานะครับหัวพอก หัวพอกสแตนเลสนะครับ แต่เป็นเงี่ยงล็อกบนนะครับสามลูกเลย ยาวสามสิบห้าเซนนะครับมาแจ้งไว้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใด ขาดแคลนลูกดอกนะครับ ตัวนี้จะเคลือบดำให้นะครับผม พ่นสีดำให้ อันนี้เป็นรางนะครับรางไม้สักทองนะครับผมแก่นติดกระพี้ เป็นร่อง ห้ามิลนะครับผมรองรับลูกห้ามิล เจาะ ใส่ไกให้นะครับผม แล้วก็เจาะใส่ปีกให้นะครับ แต่ยังไม่ได้ลบเหลี่ยมให้นะครับเดี๋ยวจะลบเหลี่ยมให้นะครับ เป็นรางไม้ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผม นะครับร่องประมาณนี้นะครับ ยาวรวมๆหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ตัวนี้ไว้ใส่กับทรงปืนแก๊ปนะครับ ผมจะทำเป็นลันแบบนี้นะครับ เอาไว้ยกสวมใส่ได้เลยนะครับ คือว่าเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับ เป็นรางนิ้วคูณนิ้ว ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบ กว้างนิ้วคูณนิ้ว แต่ผมทำเป็นแบบนี้ นะครับ เพื่อไปสวม กับพันท้ายปืนแก๊ปที่ผมทำ ขายนะครับ พอดีตัวนี้ลูกค้า ที่สั่งพันท้ายไปเปลี่ยนใจไม่ใส่ราง ลูมิเนียมนะครับ ไม่ไม่ใส่รางอลู กลายเป็นเปลี่ยนเป็นใส่รางไม้นะครับผมก็เลยจัดทำมาให้นะครับ ทำแบบคล้ายๆสลักนะครับ สวมไปเลยนะครับเพราะว่าร่องของลูกค้าเป็นร่องสิบเก้ามิลนะครับ แต่เราทำเป็นรางนิ้วคูณนิ้ว เพื่อให้ใหญ่แข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวจะลบเหลี่ยมให้ก่อนจัดส่งนะครับผม ลูกค้าไปถึงก็ยกสวมได้เลยกับท้ายปืนแก๊ปนะครับ เพียงแต่ไปทำสีนิดหน่อย หรือว่าจะให้ช่างทำสีให้ก็ต้องแจ้งมานะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ เจาะใส่ไกให้แล้วก็เจาะใส่ปีกให้นะครับ ระยะเท่าไรลูกค้าแจ้งได้นะครับจะเอาชักแปดสิบหรือชักเจ็ดสิบห้านะครับแจ้งมาได้ ก็เจาะใส่ปีกให้นะครับ ปีกกว้างเท่าไรนะครับระยะตรงด้านนี้นะครับ จากหน้ามาหลังครับกว้างเท่าไรก็แจ้งมา ของผมนี่เป็นห้าเซนครึ่งนะครับ แต่ของลูกค้าที่แจ้งมาเป็นห้าเซนก็เลย เข้ากันไม่ได้เพราะว่า ของลูกค้าเป็นอลูนะครับแต่ของผมเป็น เลส บางนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณสามมิล ได้เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ของลูกค้าเป็นหกมิลนะครับผมเลยเดิน เจาะปีกให้เป็นหกมิลนะครับ อยู่ที่สามมิลครับปีกของผม เป็นปีกสแตนเลสนะครับ ทนทาน แต่ของลูกค้าเป็น หกมิลผมก็เลย จัดทำให้เพราะว่าเป็นงานอลูครับจะหนาหน่อยนะครับหกมิล ครับกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวไกก็ ก็คงจะเท่าๆกันครับ ของผมเป็นสแตนเลสนะครับ ไกก็คงจะเท่าๆกัน ของลูกค้ากับของผม แต่ถ้าใหญ่ผมก็เผื่อไว้ให้นิดนึงแล้วนะครับ เอาไปถึงก็ใส่ได้เลยครับประมาณนี้ นะครับ มีไกเจ็ดไกแปดนะครับ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดลูกค้าแจ้งมาสักหน่อยก็ดีนะครับ ผมจะได้จัดทำให้ถูกนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องรางนะครับแต่พวกปีกไกก็มีขายนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับมีขายหมดหรือว่าจะเป็นพร้อมใช้ก็มีขายเป็นรางประดู่ราง สัก นะครับไอ้สักทองหรือว่าจะเป็นรางประดู่นะครับ ก็ โทรเข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับเหมือนที่เคยลงไว้นะครับ นี่ก็จัดทำให้ลูกค้าไปวันนี้ก็ส่งงานไปนะครับ หนึ่งกระบอกนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเตรียมจัดทำทรง มือสอดไม้ขนุนนะครับเดี๋ยวจะจัดทำให้นะครับ ลูกค้าก็ขอมาเยี่ยมชมนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับเดี๋ยวแจ้งให้มารับนะครับถึงบ้าน พันท้ายไม้ขนุนเป็นแก่นสีเหลืองนะครับผม <coughs> สำหรับไม้ขี้เหล็กก็เลื่อยไว้อยู่นะครับผมไม้ขี้เหล็กไม้สักก็ยังมี ช่วงนี้ฝนอาจตกติดต่อกันเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจทำให้ล่าช้าไปบ้างนะครับผม สำหรับทรงอื่นๆนะครับ ที่ขึ้นรูปไว้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมก็ ทักทาย โทรเข้ามาคุยนะครับ ด้านตรงท่อ พี วี ซี อันนี้จะเป็น รางประดู่นะครับผม นี่ครับยังเหลืออีกทรงหนึ่งนะครับตัวตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ คือว่ายังไม่มีเจ้าของตัวนี้ตัวนี้หลายตัวเลยครับ ที่ยังไม่มีเจ้าของก็มีไม้ขนุนไม้ประดู่ ไม้เสลียมนะครับผม ตัวทรงลูกซองกำคอนะครับด้านที่ที่เห็นขาวๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ร้อยนิ้วก็ยังนะครับ ขนุนประดู่นะครับ ก็มีหลายตัวแต่เป็นงานดิบอยู่ครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้า สั่งกันนะครับ เดี๋ยวจัดทำให้นะครับ สำหรับคิวที่รอๆอยู่ก็เดี๋ยวรีบจัดเร่งให้นะครับผม ไม่นานเกินรอครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งนะครับ เก็บเงินปลายทางผมก็อยากจะให้มัดจำไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่าผม มีเคสที่ว่าส่งไปแล้วไม่รับ ผมต้องเสียสองต่อนะครับผม ส่งไป แล้ว เก็บปลายทางแล้วลูกค้าไม่ได้รับนะครับแล้วตีกลับมาผมก็เสียค่าส่งแล้วก็เสียค่าที่เขาตามของมาให้อีกนะครับเสียสองต่อ ก็อยากจะให้ลูกค้า เก็บเงินปลายทางก็ให้มัดจำผมไว้หน่อยนะครับผมอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มเท่าเดิมนะครับผม เหมือนคลิปก่อนๆที่แจ้งไว้นะครับ ร่องก็ตรงดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับเงินโอนก็ต้องมัดจำนะครับผม เพราะว่าสมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้นะครับผมพูดกันไปตรงๆเลยครับไม่ต้องเอาอ้อมค้อมนะครับ คนขายก็กลัวเหมือนกันครับลูกค้าก็กลัวครับ ต่างคนต่างกลัวครับผมช่างก็กลัวครับ เพราะว่าเจอหลายเคสครับบางทีผมทำเสร็จแล้วก็มีนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับที่พูดแบบนี้นะครับผม ผมทำเสร็จแล้วโทรไปลูกค้าไม่รับนะครับสองเจ้าสามเจ้านะครับ ก็ บ่อยให้คนอื่นไปได้อยู่ครับผมแต่บางทีก็เสียความรู้สึกนะครับรีบทำให้นะครับแต่ลูกค้าก็ ไม่รับเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ครับไม่ได้วางมัดจำครับก็ต้องเจอกันไปแบบนี้นะครับผม ก็ขอให้วางมัดจำกันหน่อยครับไอ้เรื่องทำให้เดี๋ยวผมจัดทำให้เร็วครับไม่ต้องกลัวครับอาทิตย์สองอาทิตย์จัดส่งได้ทุกท่านเลยครับ ช่างนี่กลัวมากกว่านะครับ <laughs> นะครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็พามาดูรางไม้นะครับแล้วก็ลูกดอกลูกดอกตัวนี้นะครับ ล็อกบนสามลูกครับ หลุดจองนะครับนี่นะครับ แจ้งไว้ก่อนเผื่อลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาส่งพร้อมส่งได้เลยครับผม โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอเจอกันคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ